สวัสดีค่ะเด็กๆ ลองมองดูสิคะว่าคุณครูถ่ายรูปอะไรมาให้เด็กๆดู อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะลูก มีช้อนช้อนแบบนี้ก็เรียกช้อนกลางเนาะ แล้วก็ ถ้วย จานจะแบนๆนะคะ ถ้วยจะเป็นโค้งๆขึ้นมานะลูกนะ ไว้ใส่ของที่มีน้ำเยอะๆ แล้วก็ช้อน แล้วก็ส้อม แล้วก็แก้วน้ำ เอ๊ะอุปกรณ์ไหนนะที่เวลาเราใช้เราต้องใช้เป็นคู่ ช้อนส้อมเนาะเราใช้คู่กัน เราใช้ช้อนอย่างเดียวได้ไหมคะ ก็ใช้ได้เนาะแต่ว่ามันก็จะไม่สะดวก เราใช้ส้อมอย่างเดียวได้ไหมคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่อะไรที่เป็นน้ำเราจะตักได้ไหมลูกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ช้อนส้อมคู่กันแบบนี้นะคะ อ้าวเอ๊ะวันนี้คุณครูจะไปทำอะไรเนี่ยคุณครูเอาอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารมาทำอะไรนะ <laughs> คุณครูนะคะ จะมาชวนเด็กๆ คุยกันเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เรารับประทานอาหารกับใครทำไมบางคนเวลารับประทานอาหารแล้ว น่าดูจังเลยอ่ะ ขณะที่บางคนรับประทานอาหารแล้ว โอ๊ยไม่น่าดูเลยอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมลูกอะไรที่ต่างกัน มารยาทในการรับประทานอาหารต่างกันค่ะ ถ้าเด็กรับประทานอาหารด้วยความสุภาพเรียบร้อย ภาพที่ออกมาก็จะน่าดูนะคะเด็กๆลองดูคุณครูนะ สมมติว่านี่คือจานอาหารของคุณครู นี่คือถ้วยอาหาร ถ้วยใส่กับข้าวนะลูก และนี่คือแก้วน้ำคุณครูก็จะมี อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารก็คือช้อนกับส้อม นะคะ ช้อนเด็กๆก็จะถือที่มือขวา มือขวานะลูก นี่ใช่มือขวาไหมไม่ใช่ นี่มือขวาคุณครูอยู่ข้างนี้ นะคะ ส้อมเราก็จะถือที่มือซ้าย เวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะ เด็กบางคนเนี่ยกำช้อนอย่างเงี้ยกำส้อมอย่างเงี้ยแล้วก็กิน น่าดูไหมคะ ไม่ เวลาเราจับช้อนส้อมต้องจับที่ปลายๆนะลูก บางคนก็ปลายมากไปจับอะไรก็ไม่มีแรงก็ต้องให้มันพอดีเราก็จับช้อนส้อมแบบนี้ น่าดูไหมคะ เวลาเราตักอาหารเหมือนกัน ถ้าเราจะตัก น้ำแกง หรือแกงจืดที่เรากินร่วมกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีเลยโดยเฉพาะตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าโรคระบาดเนี่ยมันกำลังแพร่ระบาดไปทั่วเลย ติดจากช้อนที่เราตักร่วมกันเนี่ย เราตักจากปากคนนี้แล้วเราก็ไปใส่ที่นี้ เชื้อโรคจากปากเราก็ลงอยู่ในน้ำแกงจืด คนอื่นเขาก็ตักเชื้อโรคจากปากของคนอื่นก็ตกลงไปอยู่ในน้ำแกงจืดเหมือนกัน เขาจึงมีช้อนกลางนะคะ ไว้ตักกับข้าว ช้อนกลางเนี่ยต้องเป็นของเรานะคะ ช้อนกลางของใครของคนนั้นนะคะ เดี๋ยวก็ตักกับข้าวมาใส่ในจาน ไม่ต้องตักเยอะ บางคนตักเยอะแล้วก็ หกตามทางตลอดเลย เดี๋ยวก็ตักนิดเดียวเอาเลื่อนจานเข้าไปใกล้ๆหน่อย ตักปั๊บใส่1ช้อน2ช้อนเอาพอหรือยังเอาพอแล้วพอแล้วเราก็เอาจานเราถอยมา แล้วก็วางช้อนกลางของเราเอาไว้ แล้วเราก็รับประทานอาหารค่ะ ทีเนี้ยเวลาที่เรารับประทานอาหาร เด็กดูนะคะ ถ้าคุณครูตักอาหารคำใหญ่ คุณครูก็ต้องอ้าปากกว้างๆน่าดูไหมลูกไม่น่าดูเพราะฉะนั้นเราตักอาหารคำเล็กๆเราก็จะอ้าปากนิดเดียวก็จะไม่น่าเกลียดนะคะ เห็นไหมคะไม่น่าเกลียดเลยอ้าวทีนี้ เวลาที่เราตักอาหารเข้าปากแล้ว เวลาเราเคี้ยวสำคัญมาก เด็กบางคนเคี้ยวอาหารอ้าปาก มันก็จะมีเสียงจับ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 อย่างเงี้ย ไม่น่าฟังเลยทีนี้เวลาที่เรารับประทานอาหารเราเคี้ยวอาหารเราเคี้ยวหุบปากลูกเด็กๆต้องลองทำนะคะลูกหุบปากว่างี้ แล้วเด็กก็เคี้ยวลูก เห็นไหม ดูสวยกว่าตั้งเยอะไม่มีเสียงด้วยมีเสียงก็น้อยมากนอกจากเรากินอาหารอะไรที่มันกรอบๆเนาะมันก็จะมีเสียงนิดหน่อยแต่ถ้าเด็กอ้าปากเคี้ยวเนี่ย เสียงแจ๊บแจ๊บแจ๊บเนี่ยมันจะดังมากแล้วมันจะน่าเกลียดด้วยเพราะว่าอาหารที่มันอยู่ในปากเราอะ คนอื่นก็มองเข้าไปเห็นไอเด็กเคยเห็นอาหารที่อยู่ในปากเพื่อนไหม เวลาเพื่อนกินแล้วเพื่อนก็เคี้ยวอ้าปากอะ โอ้โหมันไม่น่าดูเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคี้ยวนะคะเราตักคำเล็กใส่ปากแล้วเราก็หุบปากด้วยเวลาเราเคี้ยวนะลูก แบบนี้เลยพอกินหมดปุ๊บเราก็กลืนลงไปก็ไม่มีอาหารอยู่ในปากเรา นะคะเด็กบางคน กินข้าวไปพูดไปกินไปก็พูดไปเล่นไปด้วย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมลูก เวลาที่พูดอะปากขยับ เคี้ยวก็จะเคี้ยว ข้าวติดคอ โอ้ยต้องช่วยกันบางคนติดคอตายเลยนะช่วยไม่ทันนะคะทีนี้ต่อมาเวลาที่เราดื่มน้ำอันนี้สำคัญคุณครูเห็นเด็กๆหลายคนชอบกินข้าว คำหนึ่งแล้วก็ดื่มน้ำตามอีกอึกหนึ่งกินข้าวคำหนึ่งแล้วก็ดื่มน้ำตามอีกอึกหนึ่ง ไม่ดีเลยนะมันจะทำให้เราอิ่มไวข้าวก็จะไม่พอ คือข้าวมันตกถึงท้องไม่พอที่เราจะเจริญเติบโตน่ะ แล้วก็มันไปละลายน้ำย่อยเราทำให้มันย่อยไม่ดีย่อยอาหารไม่ดีเราก็จะปวดท้องได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆรับประทานอาหารนะคะ กินข้าว เคี้ยว กินจนหมดจานแล้วถ้าไม่มีอะไรติดคอถ้าไม่รู้สึกฝืดคอยังไม่ต้องกินน้ำ ต้องหัดนะลูกของอย่างนี้ต้องหัดมันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกต้องหัดแล้วเราก็ดื่มน้ำ น่าดูไหมคะ น่าดูกว่ากันเยอะเลยเด็กๆลองสังเกตดูนะว่าเวลาใครที่รับประทานอาหารแล้วน่าดูน่ะเขาทำยังไงเขาการอาหารสวยเหลือเกินโอ้โหแบบนี้สวยเราจำเขาไว้แล้วเราก็มาทำตามเราก็จะรับประทานอาหารได้น่าดูไปกินข้าวกับใครก็ไม่อายเขาเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราอะโอ้โหกินข้าวไม่มีมารยาทเลย แบบนี้อายเขาสงสารพ่อกับแม่นะลูกนะบ๊ายบาย